สวัสดีค่ะ Sugar Flower ค่ะ สำหรับวันนี้เราก็ยังอยู่ที่กุหลาบที่มีกลิ่นหอมแรงแล้วก็สามารถปลูกเลี้ยงได้ดีในเมืองร้อนแบบบ้านเรานะคะ แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนเลยค่ะว่าบางสายพันธุ์ก็ค่อนข้างที่จะหายากมากๆเลยทีเดียวค่ะ มาเริ่มกันที่สายพันธุ์แรก Friendship Friendship เป็นกุหลาบไฮบริดทีพัฒนาสายพันธุ์โดยโรเบิร์ต วิลลินคริส นำออกเผยแพร่ในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด มีดอกขนาดใหญ่มากกว่า สิบ เซนติเมตร สีชมพูเข้ม มีกลีบดอกซ้อนกันประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า กลีบ ลักษณะลำต้นตั้งตรง ใบใหญ่เนื้อด้านสีเขียวเข้ม และมีกลิ่นหอมแรงมากๆเลยทีเดียว สายพันธุ์ที่สอง กรานาดา กรานาดาเป็นกุหลาบไฮบริดทีพัฒนาสายพันธุ์โดยโรเบิร์ต วิลลินคริส นำออกเผยแพร่ในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม มีดอกขนาดใหญ่มากกว่า สิบ เซนติเมตร มีสีชมพูแดงเหลือบเหลืองมะนาว มีกลีบซ้อนกันมากกว่า ยี่สิบสี่ กลีบ และมีกลิ่นหอมแรงออกแนวเครื่องเทศ สายพันธุ์ที่สาม ไอซ์เบิร์ก ไอซ์เบิร์ก เป็นกุหลาบฟลอริบันดา พัฒนาสายพันธุ์โดยไรเมอร์ คลอเดส นำออกเผยแพร่ในปีพศสองพันห้าร้อยหนึ่ง หรือคศหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด และได้รับรางวัลมากมาย ลักษณะต้นเป็นทรงพุ่มไม่มีหนาม มีกลีบดอกค่อนข้างกลมมน กลางดอกอาจมีสีชมพูระเรื่อ มีกลีบซ้อนกันประมาณ สามสิบ กลีบ ทนต่อโรค ออกดอกดกตลอดปี และมีกลิ่นหอมหวาน สายพันธุ์ที่สี่ อินทริก อินทริก พัฒนาสายพันธุ์โดยวิลเลียม เอเวอร์ไลเนอร์ นำออกเผยแพร่ในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า หรือคศหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ได้รับรางวัล เอ เอ อาร์ เอส ในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ลักษณะต้นเป็นทรงพุ่ม ใบสีเขียวเป็นมัน มีดอกบานสีม่วงเม็ดมะปราง ถึงสีม่วงแดง สีสวยแปลกตามากๆเลยทีเดียว มีกลีบหนานุ่มคล้ายกำมะหยี่ ซ้อนกันประมาณ ยี่สิบ กลีบ ปลายกลีบแหลม บางครั้งมีสีขาวแซมที่กลางกลีบ มีกลิ่นหอมมากๆคล้ายกลิ่นมะนาว สายพันธุ์ที่ห้า จาการันดา จาการันดาเป็นกุหลาบไฮบริดที พัฒนาสายพันธุ์โดยไลเมอร์ คอร์เดส นำออกเผยแพร่ในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า มีดอกสีชมพู มีดอกขนาดใหญ่มากกว่า สิบ เซนติเมตร มีกลีบซ้อนกันประมาณ สามสิบห้า กลีบ กิ่งก้านไร้หนาม แข็งแรงทนโรค และมีกลิ่นหอมแรงมากๆเลยทีเดียว สายพันธุ์ที่หก จอห์น เอฟ เคนเนดี จอห์น เอฟ เคนเนดี เป็นกุหลาบไฮบริดที พัฒนาสายพันธุ์โดยยูจีน จีน วีเอเนอร์ นำออกเผยแพร่ในสหรัฐอเมริกาในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า มีดอกสีขาวขนาดใหญ่มากกว่า สิบ เซนติเมตร มีกลีบซ้อนกันมากกว่า สี่สิบ กลีบ และมีกลิ่นหอมหวานละมุนละไม สายพันธุ์ที่ เจ็ด Keepsake Keepsake เป็นกุหลาบไฮบริดที พัฒนาสายพันธุ์โดยไลเมอร์คลอเดส นำออกเผยแพร่ในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ในเยอรมนี ในชื่อ เอสเมรันดา มีดอกขนาดใหญ่ สีชมพูเข้มเหลือบสีชมพูอ่อน มีกลีบซ้อนกันประมาณ สี่สิบ กลีบ และมีกลิ่นหอมหวานละมุน สายพันธุ์ที่ แปด Miss All American Beauty Miss All American Beauty เป็นกุหลาบไฮบริดที พัฒนาสายพันธุ์โดยเมลี่ลุยส์ไมยอง นำออกเผยแพร่ในปีพศ สองพันห้าร้อยแปด หรือคศ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า และได้รับรางวัลการันตีหลายรางวัล ลักษณะต้นเป็นทรงพุ่มใบใหญ่สีเขียวเข้ม ดอกบานสีชมพูเข้ม มีกลีบซ้อนกันแน่นประมาณ ห้าสิบห้า กลีบ ออกดอกดก ลำต้นแข็งแรงทนโรค และมีดอกขนาดใหญ่มากกว่า สิบ เซนติเมตร รูปทรงดอกเป็นรูปทรงครึ่งถ้วย และมีกลิ่นหอมแรงมากๆ สายพันธุ์ที่ เก้า มิสเตอร์ริงคอน มิสเตอร์ริงคอนเป็นกุหลาบไฮบริดที พัฒนาสายพันธุ์โดย Herbert C. Swim and Oliver L. Swick นำออกเผยแพร่ในปีพศ สองพันห้าร้อยเจ็ด หรือคศ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ ได้รับรางวัลการันตีหลายรางวัลเลยทีเดียว ลักษณะต้นเป็นทรงพุ่ม ลำต้นใหญ่แข็งแรง ใบสีเขียวเข้มเป็นมัน ดอกบานสีแดงเข้ม กลีบดอกซ้อนกันมากกว่า สามสิบห้า กลีบ ออกดอกดก ก้านดอกยาว สามารถตัดดอกใช้งานได้ และมีกลิ่นหอมแรงมากๆเลยทีเดียว สายพันธุ์ที่ สิบ โอกลาโฮมา โอกลาโฮมาเป็นกุหลาบไฮบริดที พัฒนาสายพันธุ์โดย Herbert C. Swim and Oliver L. Wicks นำออกเผยแพร่ในปีพศ สองพันห้าร้อยเจ็ด หรือคศ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ เป็นกุหลาบที่มีรางวัลการันตี ลักษณะต้นเป็นทรงพุ่ม ใบสีเขียวเข้ม ด้าน ดอกบานสีแดงเข้ม กลีบดอกซ้อนกันประมาณ ห้าสิบ กลีบ แข็งแรงทนโรค และชอบความหนาวเย็น มีดอกขนาดใหญ่มากกว่า สิบ เซนติเมตร รูปทรงดอกเป็นรูปทรงถ้วยสูง และมีกลิ่นหอมหวานสุดๆเลยทีเดียว สายพันธุ์ที่ สิบเอ็ด ปาปาไมยอง ปาปาไมยองเป็นกุหลาบไฮบริดที พัฒนาสายพันธุ์โดย อแลงส์ไมยอง นำออกเผยแพร่ในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม ลักษณะต้นเป็นทรงพุ่มตั้งตรง มีใบใหญ่สีเขียวเข้มเป็นมัน มีดอกสีแดงเข้มขนาดใหญ่ มีกลีบซ้อนกันประมาณ สี่สิบ กลีบ และมีกลิ่นหอมแรงน่าหลงไหลมากๆเลยทีเดียว สายพันธุ์ที่ สิบสอง Paradise Paradise เป็นกุหลาบไฮบริดที พัฒนาสายพันธุ์โดย โอ แอล Wicks นำออกเผยแพร่ในปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบ หรือคศ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ได้รับรางวัล เอ เอ อาร์ เอส ในปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง หรือคศ หนึ่งพันเก้าร้อย เจ็ดสิบเก้า ลักษณะต้นเป็นทรงพุ่มตั้งตรง มีหนามค่อนข้างมาก ใบสีเขียวเข้มอมเทาเป็นมัน ดอกบานสีม่วงเหลือบ ปลายกลีบสีแดงทับทิม มีกลีบซ้อนกันประมาณ สามสิบ กลีบ ปลายกลีบม้วนงอนเล็กน้อย ขนาดดอกมากกว่า สิบ เซนติเมตร รูปทรงดอกเป็นรูปทรงถ้วยสูง และมีกลิ่นหอมละมุน สายพันธุ์ที่ สิบสาม Perfume Delight Perfume Delight เป็นกุหลาบไฮบริดที พัฒนาสายพันธุ์โดย Swims and Weeks นำออกเผยแพร่ในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ในสหรัฐอเมริกา ลักษณะต้นเป็นทรงพุ่มตั้งตรง มีใบขนาดใหญ่ หนาเป็นมัน มีดอกสีชมพูเข้มขนาดใหญ่ มีกลีบซ้อนกันประมาณ สามสิบ กลีบ และมีกลิ่นหอมแรงละมุนละไมสุดๆเลยทีเดียว สายพันธุ์ที่ สิบสี่ Pink Peace Pink Peace เป็นกุหลาบไฮบริดที พัฒนาสายพันธุ์โดย ฟรานซิส มายอง นำออกเผยแพร่ในปีพศสองพันห้าร้อยสอง หรือคศหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า และได้รับรางวัลถึงสองรางวัลในปีเดียวกัน ลักษณะต้นเป็นทรงพุ่ม ใบใหญ่สีเขียวเข้ม มีดอกขนาดใหญ่ บานเร็ว ดอกบานสีชมพูเข้ม กลีบดอกซ้อนกันประมาณ หกสิบ กลีบ ปลายกลีบเป็นคลื่นและม้วนงอนเล็กน้อย รูปทรงดอกเป็นรูปทรงครึ่งถ้วย มีกลิ่นหอมแรงมากๆเลยทีเดียว สายพันธุ์ที่ สิบห้า Royal Highness Royal Highness เป็นกุหลาบไฮบริดที พัฒนาสายพันธุ์โดย Swim and Weeks นำออกเผยแพร่ในปีพศสองพันห้าร้อยห้า หรือคศหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง และได้รับรางวัลการันตีมากมาย ลักษณะต้นเป็นทรงพุ่ม ใบดกสีเขียวเข้มเป็นมัน มีดอกขนาดใหญ่มากกว่า สิบ เซนติเมตร ดอกบานสีชมพูอ่อน โคนกลีบสีเหลืองนวล ปลายกลีบโค้งงอนสวยงาม ซ้อนกันประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ กลีบ ดอกค่อนข้างบานช้า ชอบอากาศเย็น รูปทรงดอกเป็นรูปทรงถ้วยสูง และมีกลิ่นหอมแรงมากๆคล้ายกลิ่นชา สายพันธุ์ที่ สิบหก ซาราโตกา ซาราโตกาเป็นกุหลาบฟอลิบันดา พัฒนาสายพันธุ์โดย ยูจีน จีนส์ บูเอเนอร์ นำออกเผยแพร่ในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ ลักษณะต้นเป็นทรงพุ่มตั้งตรง ใบสีเขียวเข้มเป็นมัน มีดอกสีขาวขนาดใหญ่ มีกลีบซ้อนกันประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ กลีบ ออกดอกเป็นพวง และมีกลิ่นหอมแรงมากๆเลยทีเดียว โดยได้รับรางวัลชนะเลิศความหอมจาก เอ เอ อาร์ เอส ในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ สายพันธุ์ที่ สิบเจ็ด เชียบริด เชียบริดเป็นกุหลาบไฮบริดที พัฒนาสายพันธุ์โดยวิลเลียม เอเวลเนอร์ นำออกเผยแพร่ในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ในสหรัฐอเมริกา มีดอกสีขาวปลายกลีบสีชมพูระเรื่อ มีดอกขนาดมากกว่า สิบ เซนติเมตร มีกลีบซ้อนกันประมาณ สามสิบห้ากลีบ และมีกลิ่นหอมแรงออกแนวเครื่องเทศ สายพันธุ์ที่ สิบแปด Shocking Blue Shocking Blue เป็นกุหลาบฟลอริบันดา พัฒนาสายพันธุ์โดยไลเมอร์ คลอเดส นำออกเผยแพร่ในปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด หรือคศหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ลักษณะต้นเป็นทรงพุ่มตั้งตรง มีหนามน้อย ใบใหญ่สีเขียวเข้มหนาเป็นมัน มีดอกบานสีม่วงเข้มถึงม่วงอมชมพู กลีบดอกค่อนข้างกลม ซ้อนกันประมาณ ยี่สิบหกถึงสี่สิบ กลีบ ปลายกลีบเป็นคลื่น ออกดอกเป็นช่อ รูปทรงดอกเป็นรูปทรงถ้วยสูง และมีกลิ่นหอมแรงมากๆเลยทีเดียว สายพันธุ์ที่ สิบเก้า Silver Star Silver Star เป็นกุหลาบแกรนดิฟลอรา พัฒนาสายพันธุ์โดยไลเมอร์ คลอเดส นำออกเผยแพร่ในไอซ์แลนด์ในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก มีดอกบานขนาดใหญ่สีม่วงลาเวนเดอร์ละมุนละไม มีกลีบซ้อนกันประมาณ สิบเจ็ดถึงยี่สิบห้า กลีบ และมีกลิ่นหอมแรงสุดๆเลยทีเดียว และสายพันธุ์ที่ ยี่สิบ โซเนีย โซเนียเป็นกุหลาบแกนดิฟลอรา พัฒนาสายพันธุ์โดยเมลี่ลุยส์ไมยอง นำออกเผยแพร่ในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ มีดอกสีชมพูหวานแซลมอน ใบสีเขียวเข้มเป็นมัน มีกลีบซ้อนกันประมาณ สามสิบ กลีบ รูปทรงดอกเป็นรูปทรงถ้วยสูง ปลายกลีบม้วนงอนเล็กน้อย และมีกลิ่นหอมสดชื่นของผลไม้ขอให้มีความสุขกับกุหลาบที่คุณรัก ขอบคุณที่ติดตามรับชม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย